ครับสวัสดีครับผม DEN.HANKLA นะครับหรือว่าเด่นสักแก้ว นะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับก็คือเก็บในส่วนตัวของ พระนะครับที่ผมสะสมไว้นะครับก็คือจะเก็บเข้าที่นะครับแต่วันนี้โอกาสดีนะครับก็คือผมเลยนำในส่วนตัวของหลวงปู่ทิมมาให้ชมกัน นะครับที่ผมเก็บไว้นะครับที่อยู่กับผม นะครับ วันนี้วันที่8วันที่9นะครับโทษทีนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะครับที่9กุมภานะครับเดือนนี้อาจจะเจอกันหลายครั้ง68นะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวของหลวงปู่ทิมนะครับเดี๋ยวดูภาพรวมๆไปก่อน นะครับผมที่ว่าผม สะสมเอาไว้นะครับแต่รายละเอียดเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับทีละหนึ่งองค์ นี่นะครับผม องค์แรกเลยนะครับองค์นี้ผมเรียกว่าเป็นต้นฉบับ นะครับของหลวงปู่ทิม ปี17เจริญพรบนนะครับโค้ดททหารสังคตินะครับตัวนี้ไม่มีเลข number นะครับเพราะผมถือว่านะครับองค์นี้ก็คือเป็นองค์ต้นฉบับนะครับของหลวงปู่ทิมที่กรรมการวัดนะครับสร้างกันที่วัดนะครับแล้วเนื่องด้วยเครื่องมือนะครับตัดขอบไม่อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับตัดขอบอาจจะแหว่งซ้ายแหว่งขวา นะครับผมเขาก็เลย กลายมาเป็นเจริญพรบนรุ่นนี้ นะครับผมเพราะว่าเขา ให้ ลงปั๊มนะครับก็คือเขาได้ไปจ้างลงปั๊มนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับผมก็คือ สร้างกันเองที่วัดนะครับผมก็คือ จำนวนนะครับอาจจะผมไม่แน่ใจว่าได้กี่องค์ นะครับแต่องค์นี้นะครับผมเรียกว่าเป็นต้นฉบับแล้วกัน นะครับเป็น17เจริญพรบน นี่นะครับผมเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ เหมือนว่าเขาปั๊มขึ้นมานะครับเนื้อจะเป็นออกเนื้อนวะนะครับแล้วนำไปชุบเงินนะครับแต่ว่าความในเรื่องของตัว อันนี้จะเป็นนี่นะครับผมขอจะใช้มานานนะครับนี่เห็นไหมครับผมททหาร นะครับ ปี17นะครับผม นี่นะครับผม ปี17เจริญพรบนโค้ดททหาร นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับผม เห็นไหมครับความคมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ผมเรียกว่าต้นฉบับนะครับของหลวงปู่ทิมเลยองค์นี้ ที่เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ ที่มีค่านิยมมากที่สุดนะครับสร้างก่อนเหรียญเจริญพรล่าง ตอนที่ผมศึกษานะครับในส่วนตัวของหลวงปู่ทิมครั้งแรกนะครับผมสิ่งที่เขาให้สังเกตนะครับก็คือองค์พระนะครับองค์หลวงปู่นะครับ องค์หลวงปู่นี่นะครับผมก็คือเกือบเต็มเหรียญนะครับก็คือเหมือนว่าองค์ใหญ่แล้วจะนูนนะครับจะนูนเด่นขึ้นมาเลยนะครับผม จะนูนเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูที่สันจมูก ดูที่สันจมูกนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็คือผมเรียกว่าเหรียญต้นฉบับนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือที่ผมว่ากรรมการวัดสร้างนะครับปี17นะครับถัดมาก็คือเหมือนว่าเขาตัดขอบไม่สวยใช่ไหมครับแล้วก็เกิดมากลายมาเป็นเจริญพรบนรุ่นนี้ นะครับผมเหมือนว่าเขาไปจ้างนะครับลงปั๊มนะครับก็คือปั๊ม นี่นะผมก็คือเป็นโค้ดทหารเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามีเป็นแจกกรรมการ นะครับก็คือโค้ดเลข9ไทย องค์นี้ ไม่เคยผ่านการใช้นะครับผมเก่าเก็บมีจานนะครับองค์นี้ถือว่า พิเศษนิดนึงนะครับก็คือมีจานที่เหรียญด้วย นะครับผมองค์นี้ถือว่ามีจานที่เหรียญนี่นะครับ แต่ไฟ สีกล้องนะครับก็คือไม่ได้ปรับชัดนะครับที่จริงเหรียญจะขึ้นมัน นี่นะครับผมอันนี้ไม่เคยผ่านการใช้เลย นะครับเป็นโค้ดเลข9ไทย แจกกรรมการนะครับตรงนี้ เพราะที่มาของเหรียญก็คือจากกรรมการ <laughs> จากกรรมการของหลวงปู่ทิมเนี่ยครับ ที่วัดนะครับผม พอดีเขาเสียชีวิตนะครับผมแล้วเพื่อนนะครับมันไปเหมายกตู้มาเลย ไล่มาตั้งแต่วัดไร่วันลีเลยนะครับ อันนี้นะครับผม นี่นะครับผม ไม่เคยผ่านการใช้นะครับ นี่ครับสังเกตดูดีๆนะครับเห็นไหมครับว่าทุกเหรียญนะครับก็คือ องค์พระนะครับผมก็คือจะ นูนขึ้นมานะครับเห็นไหมครับแล้วเกือบเต็มเหรียญ นูนเด่นขึ้นมาเลย นี่นะครับผม นาคปกรุ่นนี้นะครับผม ผมคิดว่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับก็คือสร้างหอฉัน สร้าง พร้อมกับเสมานะครับลงยาสามสีเพราะว่ารุ่นนั้นก็คือจะเป็น ในส่วนตัวของทำที่วัดสร้างหอฉันด้วยเป็นโค้ดหยดน้ำนะครับเพราะว่าผมเคยได้มาทั้งกล่อง ผมยังเสียดายทุกวันนี้นะครับลงยาสามสีเนื้อนวะ ผมเหลือแต่กล่องครับตอนองค์นั้นนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อนวะนะครับผมก็คือเป็นแบบฉบับของหลวงปู่ทิมก็คือเนื้อนวะจะผสมทองเหลืองทองแดงนะครับก็คือจะเห็นแบบนี้เลย นะครับ แล้วเหรียญนะครับก็คือจะเป็นปั๊มด้านหลัง นะครับทำให้ผิวหน้าตึง นี่นะครับผมอันนี้ก็คือผิวเดิมลอกออกไปแล้วนะครับก็คือผิวหน้าจะตึงนะครับเลยทำให้ เหมือนที่ว่าไม่คมชัดหรือว่าอะไรเพราะว่าเขาปั๊มด้านหลังด้านเดียว นะครับปั๊มด้านหลังนะครับด้านหน้าก็จะตึงด้านหลังก็คือจะคม นี่นะครับผมก็คือเป็นนาคปกเนื้อนวะนะครับอันนี้ นี่นะครับผม นี่ครับผมแล้วองค์นี้นะผมก็คือจะเป็นในส่วนตัวของเจริญพรล่างนะครับโค้ดททหารสังคติเช่นเดียวกัน เลข9เหมือนกันนะครับผม ด้านหลังนะครับผมบล็อกด้านหลังนะครับก็คือตำหนิเหมือนกับเจริญพรบนนะครับด้านหลังน่าจะตำหนินะครับก็คือคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าด้านหน้านะครับผมก็คือน่าจะคนละบล็อก นะครับผมก็คือจะไม่เหมือนกันเป๊ะเพราะว่า พรล่างกับพรบนเห็นไหมครับเพราะว่ามันคนละบล็อกกันอยู่แล้ว พูดง่ายๆนะครับผมแต่ด้านหลังก็คือสามารถใช้เป็นบล็อกเดียวกันได้ นี่นะครับผม อันนี้เนื้อองค์จริงขึ้นมัน นี่นะครับผมขึ้นมันเลย จะให้เดาผมเดาน่าจะเป็นนวะนะครับตรงนี้ สีออกสีกาแฟนะครับขอโทษทีนะครับผม อันนี้ก็ผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะครับดูจมูกดีครับผมดูที่จมูกนะครับเห็นไหมครับ จมูกจะคมเป็นสัน จมูกจะคมเป็นสัน นะครับผมจมูกจะคมเป็นสันเลย นะครับ แล้วองค์พระจะนูนเด่นขึ้นมา เนื้อขึ้นมันนะครับ แล้วถัดมานะครับผมก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็น ขุนแผนนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับบล็อกแรกพิมพ์ใหญ่ปี17พอกผงพายหลังตะกรุดคู่สาลิกาทองแดง นะครับผมองค์นี้นะครับผมก็คือได้มาพร้อมกล่องเช่นเดียวกันก็คืออยู่ กล่องยังอยู่ นะครับผมได้มาก็คือพอแกะออกจากกล่องผมก็เลย นำเข้าไปเลี่ยมเลย นะครับอันนี้ก็คือผมเรียกว่าเนื้อเขียวมรกต นะครับพอกผงพายกุมารตะกรุดคู่สาลิกา นะครับองค์ใหญ่ครับองค์นี้ก็คือสูง5เซนกว้างประมาณ3เซน นี่นะครับ เห็นไหมครับผม เพราะว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วผมได้ไปกราบนะครับหลวงปู่องค์ใหญ่นะครับก็คือในส่วนตัวของที่ว่าเขาจะมีตู้นะครับสำหรับที่วัดนะครับอันนั้นก็คือจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับก็คือเนื้อเขียวมรกตเช่นเดียวกันที่วัดนะครับ เนื้อเดียวกันนี้เลย แล้วสังเกตที่สี ทองที่พอกนะครับก็คือจะเป็นผงทองแท้ก็คือสีจะไม่ซีด ก็คือสีจะ เหมือนทองแท้ครับผมพูดง่ายๆแต่ว่าเขาบดละเอียดแล้วก็คือนำมาพอก แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับก็คือจะมีในส่วนตัวของผงพลอยต่างๆนะครับเม็ดสีน้ำเงินสีแดงบดละเอียดนะครับก็คือผสมรวมมาด้วยนะครับก็คือสิ่งที่พบเห็นนะครับ นี่ครับพอกผงพายกุมารนะครับ ดินเจ็ดป่าช้านะครับผมกระดูกเด็ก ที่ผมที่ศึกษามา นะครับผม แล้วองค์นี้นะครับผมก็คือจะเป็นเสมานะครับ8รอบนะครับโคดณสังคติ นะครับโคดณสังคตินะครับผม นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับปั๊มเช่นเดียวกันก็คือปั๊มเสมาปั๊ม สังเกตดูที่เหรียญนะครับผมก็คือเหรียญจะไม่ได้เรียวยาวนะครับเหรียญจะออกอ้วนๆ เห็นไหมครับผมโค้ดเลข3นะครับน่าจะเป็นโค้ดที่เหมือนว่าทางร้านเขารับประกัน นะครับเหมือนว่า น่าจะไม่มีเหมือนกล้องถ่ายรูปชัดเจนเหมือนทุกวันนี้ นะครับผมเขาก็น่าจะตอกเป็นโค้ดนะครับเป็นเลขหรือว่าอะไรทางร้านที่เขารับประกันเหมือนว่าเขา ดูแลในส่วนตัวของหลวงปู่ทิม นี่นะครับผมปั๊มด้านหลังเช่นเดียวกันนี่นะครับ เห็นไหมครับผมว่ารอยปั๊มอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็คือเนื้อก็คือจะไม่ค่อยแข็งถูกไหมครับเงินบริสุทธิ์ แต่ในเรื่องการคมนะครับลึกนะครับหรือว่าเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นความมีมิตินะครับหลวงปู่เห็นไหมครับผมดูหน้านะครับ เหมือนมีชีวิต นะครับดูที่กระดูกไหปลาร้านะครับดูที่แขนเห็นไหมครับผม แต่สึกไปนิดนึงนะครับก็คือน่าจะมีการผ่านการคล้องมานะครับนี่คือโค้ดตัวนะนะครับสังคติ แต่ว่าตรงนี้เนื้อเงิน นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ ว่าในส่วนตัวของว่าการปั๊มนะครับผม เพราะว่าในส่วนตัวของออกแบบนะครับไม่ได้มีในส่วนตัวของคอมพิวเตอร์ออกแบบ3มิติเหมือนทันสมัยทุกวันนี้ถูกไหมครับผม นะครับ ปี18ผมยังไม่เกิดเลย นะครับผมเกิดปี21นี่เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นการปั๊มหลังนะครับผมก็คืออาจจะ ด้วยอายุพระนะครับหรือว่าผ่านมีการคล้องถูกับเนื้อเรานะครับแต่ว่าก็ทำให้ ตื้นขึ้นมานะครับแต่ว่าสิ่งที่ก็คือเป็นพิมพ์ปั๊มนะครับเป็นตัวหนังสือร่องเป็นร่องลึกลงไป นี่นะครับผม นี่นะครับ แล้วที่เห็นนะครับผมที่ว่าเป็นซ้อนๆกันจริงๆแล้วนะครับเป็นพิมพ์ขยับ เหมือนว่าบล็อกพิมพ์นะครับพอปั๊มไปนานๆแล้วเหมือนจะหลวมแล้วเขาปั๊มซ้ำนะครับมันจะขยับไม่ได้ว่าจะมีตุ่มตามรอบไม่ใช่นะครับผม เหมือนว่าพิมพ์ขยับเหมือนว่าบล็อกมันขยับเวลาเขาปั๊มนะครับเหมือน ก็เห็นปั๊มโบราณไหมครับที่เอามือยกตับปั๊มตึ้งตึ้งตึ้งลงมาครับผมแบบนั้นแหละ นะครับผม ก็คืออาจจะเป็นบล็อกมันขยับนะครับก็เลยทำให้เป็นซ้อนขึ้นมานะครับแต่มันก็ยังเป็นตัวรูปบล็อกอันเดิมนี่แหละครับแต่ว่ามันแค่ซ้อนกันขึ้นมาแค่นั้นเองบางอันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีตุ่มหรือว่าอะไรซ้อนขึ้นมาไม่ใช่นะครับผม เพราะว่าเหรียญเสมาของผมนะครับผมก็คือขยับเช่นเดียวกัน ลงยาสามสีนวะองค์นั้นนะครับ นี่นะครับผมก็คือปี18 รุ่นนี้จะออก หลังหอฉันนิดนึงนะครับผม8รอบปั๊มเสมารุ่นนี้นะครับผมก็คือจะออกมาทีหลังนิดนึงนะครับโค้ดสังคตินะครับเพราะว่าหอฉันนะครับจะเป็นโค้ดหยดน้ำนะครับตัวนะด้านในนะครับเล็กๆ โค้ดหยดน้ำแบบนี้นะครับผมนี่โค้ดแบบนี้นะครับผมก็คือแล้วก็จะเป็นตัวหน้าแบบนี้เลยข้างในนะครับองค์นี้ที่เห็นผิวขาวๆนะครับเกิดจากผมล้างเองพูดง่ายผมยอมรับนะครับเป็นเนื้อเงิน องค์นี้ไตรมาส2นะครับองค์นี้ไตรมาส2นะครับอุหางยาวไข่ปลาหลัง3เม็ด อักขระชินบัญชร อันนี้คือไตรมาส2นะครับเหรียญจะใหญ่เหรียญจะโตกว่าไตรมาสแรก เนื้อเงิน นี่นะครับผมโค้ดนะครับหยดน้ำนะครับตัวนะนะครับตัวนะหรือตัวทอผมก็ไม่แน่ใจแต่เหมือนกันนะครับผม แต่อันนี้ก็คือผมล้างนะครับล้างที่แรกดำมาโอ้ดำปึ๊ดเลยนะครับ อันนี้ผมล้างมานะครับผมพูดง่ายล้างแต่ด้านหน้านะครับแต่ธรรมชาติ ยังสวยอยู่นะครับแต่สิ่งที่ให้สังเกตนะครับเขาให้สังเกตตรงสามเหลี่ยมตรงกลางฐานตรงนี้ นะครับผมก็คือมันจะมีรอยตัดอยู่นะครับ จะมีรอยตัดนะครับก็คือสองฝั่งเลยนะครับ771นะครับโค้ดนี้ปั๊มซ้ำประมาณ100เหรียญ นะครับผม ปั๊มซ้ำประมาณ100เหรียญ นะครับโค้ด771เลขไทยนะครับดูโค้ดนะครับก็คือไม่ได้ว่าเป็นร่องลึกนะครับอันนี้ก็คือเป็นโค้ดที่ว่าเขาตอกตามเหล็กตามอะไรเลย เคยเห็นตัวตอกเหล็กไหมครับ เลขก็จะออกแบบนี้แหละ นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังเลยไตรมาส2องค์นี้นะครับ ที่ผมเรียกว่านะครับหลังยัน3นะครับอุหางยาว นี่นะครับผมอุหางยาว นะครับไข่ปลา3เม็ด นี่นะครับ1เม็ดเห็นไหมครับผม นี่นะครับผมอีก2เม็ดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับผม นี่นะครับผมไข่ปลา3เม็ดอุหางยาวหลังยัน3นะครับชินบัญชร เกิดจากการคล้องนะครับองค์นี้นะครับผมเพราะว่าเขาสมัยก่อนเขาไม่ได้เลี่ยมกัน ก็คล้องมีคล้องทั้งห่วงเลย เนื้อเงินนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม เนื้อเงิน นะครับ ในส่วนตัวของเจริญพรบนนะครับกับเจริญพรล่างนะครับด้านหลังนะครับตำหนิคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับผมก็ ยังไม่ขออนุญาตแล้วกันนะครับแต่สิ่งที่ผมให้สังเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลองรวมเหรียญให้ดูนะครับผม นะครับเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าอันนั้นไม่ได้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรวมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับผมสิ่งที่เหมือนกัน เนี่ยครับผมสิ่งที่เหมือนกันแต่รูด้านหลังรูปิ้นด้านหลังเขาอาจจะเขาปั๊มไม่พร้อมกันก็คือสิ่งที่เจาะอาจจะไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับบางอันเขาอาจจะใช้ ปั๊มเจาะลงไปเลยทีเดียวแต่ว่าบางอันเขาอาจจะมาใช้เป็นสว่านมือเจาะอีกทีแต่สิ่งที่เหมือนกันนะครับดูที่หัว เห็นไหมครับ ครับผมสังเกตง่ายๆนะครับผมก็คืออาศัยหลักความเป็นธรรมชาติแล้วกันนะครับด้วยอายุการสร้างนะครับด้วยโลหะนะครับ ด้วยอายุการสร้างนะครับผม ก็คือมันต้องแตกต่างแน่นอน นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับผมสิ่งที่ว่าผมศรัทธาไม่ศรัทธานะครับผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเลยครับจากที่อำเภอแกลงนะครับไปเลยนะครับไปที่วัดเลยตอนนั้นวัด ยังไม่มีอะไรเลยนะครับตอน หอฉันยังเป็นศาลาไม้นะครับแล้วมีตู้เขาตู้เช่าผ้าครับผมรุ่นนั้นนะครับ เขาจะทำย้อนออกมาก็คือเหรียญละ200นะครับตอนนั้นเหรียญละ200นะครับหลังด้านหลังนี่ก็คือจะยันจะเล็กๆนิดนึง นี่นะครับผม นะครับเป็นเหรียญนิยมทั้งนั้นนะครับ หน้าปกนวะองค์นี้ผมก็เพิ่งเคยเห็น นะครับเพราะผมเคยเห็นตอกเลข3นะครับเหรียญจะเล็กกว่านี้แล้วตอกหลังสะดุ้งเลย นะครับผมองค์นี้จะเป็นปิดตาผงพลอยนะครับผมหาไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับผมปิดตาผงพลอยหลังยัน5ของหลวงปู่ทิม เห็นเนื้อสังเกตที่เนื้อนะครับผม พระเนื้อผงนะครับผมในหลักการสร้างนะครับผมก็คือสูตรการสร้างก็เหมือนอาจารย์ถ่ายทอดให้ศิษย์นะครับผมในเรื่องของตัวคาบนะครับหรือว่าในส่วนตัวของที่เป็น พระนะครับผมก็คือจะออกคล้ายๆกันแค่นั้นเอง เพราะว่าปิดตารุ่นนี้นะครับผมหลวงปู่โตะนะครับก็คือหลวงปู่โตะด้วยนะครับที่ว่ามาร่วมปลุกเสก นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ปิดตาผงพลอยหลวงปู่ทิมหลังยัน5นะครับอันนี้จะเป็นอุตโมนะครับปี17นะครับปิดหล่อแบบลอยองค์ นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมเก็บไว้องค์นี้นะครับผมก็คือสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับก็คือหล่อนะครับมีช่อชนวน นะครับเหมือนหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับ หล่อลอยองค์นะครับมีช่อชนวนนะครับแต่สิ่งที่ผมเก็บไว้นะครับผมก็คือในส่วนตัวของ ร่องลึกนะครับหรือว่าผิวนะครับผิวด้านในเดี๋ยวผมจะให้ดูผิวด้านในนะครับ ก็คือเป็นการหล่อแบบโบราณ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ แล้วด้านหลังนะครับผมก็คือจะเป็นโค้ดตัวนะนะครับเหมือนโค้ดหยดน้ำนะครับก็คือจะมีอยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ ผมว่าหล่อร้อยองค์นะครับผมก็คือเดี๋ยวจะกล้องไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรพิงให้ นี่นะครับผมก็คือจะมีเหมือนรอยเขาตัดชนวนอยู่ด้านโคนก็คือไม่ได้ฉีกขึ้นมาหรือว่าไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับก็คือจะมีเหมือนชนวนนะครับก็คือเหมือนรอยตัด นะครับผมก็คืออยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับผมก็คือ จะอยู่ข้างใดข้างหนึ่งก็คือไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเขาอาจจะหลอกช่อหรือว่าหลอก อะไรขึ้นมานะครับแต่ว่ามีนะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูไงดีนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกเนื้ออะไรนะครับผมเนื้อชินบัญชรหรือเปล่าไม่รู้ นะครับผมเพราะว่าเนื้อดำขึ้นมันเลย นี่นะครับผมพระไม่เคยผ่านการใช้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับที่ผมศรัทธา นะครับ องค์เหรียญไตรมาสองค์นี้นะครับผมได้นำให้พ่อคล้องนะครับมาเป็นตั้งแต่ผมอยู่ที่ระยองอำเภอแกลงนะครับผม แล้วผมเพิ่งนำกลับมาตอนที่พ่อเสียแค่นั้นเอง นะครับก็คือแต่ก่อนพ่อคล้ององค์นี้ตลอดเลยผมให้พ่อคล้อง นี่นะครับผม โอเคครับผมแล้วผมก็จะมีในส่วนตัวของตะกรุดนะครับก็คือจะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับตะกรุดสะกด เขาเรียกตะกรุดสะกดสามกษัตริย์นะครับพอกผงพาย นะครับที่ตามที่เขาเขียนนะครับก็คือตามประวัติก็คือหลวงปู่ทิมก็คือไปพันอยู่ใต้น้ำนะครับผม พอกผงพายนะครับผม3 นิ้วครึ่งนะครับอันนั้น น่าจะพันด้วยด้ายสายสิญจน์นะครับแล้วก็จะพอกผงพายเขียวนะครับก็คือเนื้อออกจะเขียวแบบนี้นะครับผมก็คือพอกผงพาย นะครับแต่องค์นั้นจะเป็นโคสลาเหมือนเหรียญฝาบาทของหลวงปู่ทิมนะครับผมก็คือจะเป็นโคสลา นะครับ แต่ว่าจะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์ โอเคครับผมเด่นหันก้าหรือว่าเด่นสาแก้วนะครับผมถ้าเกิดใครได้ชมนะครับหรือว่าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าในส่วนตัวที่ผมก็คือถ่ายจากองค์จริง นะครับ ทุกวันนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าบอกต่อแนะนำกันมาก็ได้ครับ ผมอาจจะมีในส่วนตัวของเป็นค่าน้ำมันนะครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่นะครับผมก็คือเชื่อในศรัทธา นะครับผม เพราะว่าเราคล้องนะครับก็คือศรัทธาในพุทธคุณถูกต้องไหมครับผม เราไม่ได้ศรัทธาในเรื่องของตัวราคา นะครับเพราะว่าเรื่องของราคาคุ้มครองเราไม่ได้นะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่ออีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับผม โอเคครับผม หลับฝันดีทุกท่านนะครับผมก็คือได้มีโอกาสนะครับนำมาให้ชมกันนะครับผมไม่เคยไลฟ์เลยหลวงปู่ทิม นะครับผมแล้วครั้งหน้าผมอาจจะนำในส่วนตัวของหลวงพ่อเงิน นะครับผมมาไล่รุ่นให้ดู นะครับเพราะว่าในส่วนตัวของหลวงปู่เงินเนี่ยนะครับผมก็คือมีประมาณ30น่าจะ30กว่า นะครับผมตั้งแต่นิยมเลยนะครับ ที่ผมโพสต์หน้าอีคิวซังไปนะก็คือทาจากองค์จริง นี่นะครับผมโอเคครับผมDEN.HANKLAหรือว่าเด่นสักแก้วนะครับผมก็คือฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นด้วย นะครับครับสวัสดีครับหลับฝันดีทุกท่าน